Oh, yeah. Oh, oh, oh. I'm trying to make a little change, while we face that I'm saying. Trying to make out the rain, niggas know that I'm getting. Let me tell you.
ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน จี ที เอ SAN Online นะฮะกับผม บี เอ็ม เอส ที วี นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะฮะมาพาไปไปดูแบบนี้เป็นเป็นเป็นแนวแบบว่าเด็กช่างอะเป็น จี ที เอ แนว จี ที เอ V เด็กช่างอะแต่ในแซนอารมณ์ประมาณเนี้ยแนว โฟคิงอะไรพวกเนี้ยครับทุกคน มีพวกใส่ทรงใส่ชงใส่ช็อปท่าตรงท่าเต้นอะไรพวกนี้ด้วยนะ มีเยอะมีเยอะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองเต้นให้ดูเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวใส่ช็อปก่อนเนี่ย ทุกคนอยู่โรงเรียนไหนก็ดูเอานะฮะนี่ผมอยู่อินอินทรปะน่าจะอินทรละก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วก็ลืมนะฮะนี่ฮะท่าเต้นฮะเอาท่าสิบไปเลยนะฮะท่าที่สิบเอาไม่ติดเดี๋ยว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 ก็ไม่ใช่แต่งตัวท่าเต้นแล้วก็โอ้ท่าเต้นโอ้ยดีนะเรานี่ไงโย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 ก็ขอไฟเสียงรบกวนด้วยนะครับ ก็แบบว่ามีพวกท่าทางอะไรนะมาแจกนะมาแจกนะ คือผมสอนลงไม่ได้นะ คือผมลงไว้แล้วคือขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอนลงแน่นอนฮะมี safe zone ด้วยเนี่ยมาตรงนี้แล้วก็กดต่อยฮะ เนี่ย เนี่ยเข้ามาแล้ว safe zone เนี่ยมีไม้ด้วยโลโลโลอย่างโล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 ทำไรทำไรอ่ะ
ฝึกลูกผู้ชายฝึกลูกผู้ชาย
อะอะไรนะครับอะไรนะครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยทุกคนไม่มีคาตานะครับทุกคนก็ขอไปแบบว่าคำหยาบด้วยนะคือมันมีคาตานะลูกพี่ใจเย็นครับลูกพี่ครับทุกทุกคนโดนไล่กระทืบโดนไล่กระทืบโอ้โหเข้ามาใน safe zone ไม่ได้เขากระทืบเฉยๆนะเนี่ยโอ้โหกูโอ้งงเตอะเลยจะกดออกจะจะกดออกก็กดต่อยเหมือนเดิมครับ มาตรงนี้แล้วก็กดต่อยเอ้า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 ต่อยไม่ตีก็ต่อยคนไปครับต่อยคนไปต่อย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 ไปโอ้รู้เลยก็คือประเด็นก็คือน่าจะเป็นผมไม่ดีนะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าใหม่กันนะครับพอเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเข้าสู่ระบบแป๊บนะฮะนี่ฮะยังอยู่ใน safe zone เลยเนี่ยก็มีหลายต่างๆโรงเรียนนะมีกนกอินทรแล้วก็โรงเรียนอะไรนะเดี๋ยวดูก่อน โรงเรียนบูรณะนะฮะ แล้วก็มีอะไรวะเนี่ย ประชาชื่นนะ อินทรกนกบูรณะประชาชื่นเนี่ยอะไรประมาณนี้ นะเนี่ยใส่ช็อปก่อน จะออกก็กดตรงนี้นะเมื่อกี้คือเน็ตไม่ค่อยดีนะมันเลยหลุดนะ ก็ขอไปเสียงรบกวนอีกรอบนะฮะอีกรอบนะถ้ามีนะ นะทุกคน ก็เป็นแบบว่าตีกันมันๆอะไรอะไรพวกนี้ครับก็ มันก็จะมีพวกระบบเสกลงเสกรถอะไรด้วยนะ มาเรียกมันจะไม่ใช่เสกหรอกมันจะเป็นเรียกรถตรงนี้ก็อะไรเนี่ย กดต่อยเพื่อเข้า คือมันคือตรงมันคืออะไรวะทุกคน อืมกดกด เพื่อนอนโรงพยาบาลอ๋อเป็นโรงพยาบาล ก็นึกว่าแต่อะไรอ๋อถ้าเลือดไม่เต็มให้มานอนอะไรพวกนี้นะผมไม่ได้ก็ไม่ได้เข้ามา เล่นนานนะตั้งตั้ง ตั้งแต่เปิดตัวใหม่ๆเข้ามาเล่นตั้งแต่เขาเปิดตัวใหม่ๆก็ไม่ได้เข้ามาเล่น ก็ตั้งแต่เขาเปิดตัวใหม่ๆทุย เอาเอาใหม่เอาใหม่ก็ขอไปด้วยนะตั้งแต่เขาเปิดตัวใหม่ๆก็เพิ่งจะ เข้ามาเล่นเป็นครั้งที่สามมั้งครั้งที่สามครั้งที่สี่นี่แหละนะ นะทุกคน ก็เหลือ อ่าตรงนี้คืออะไรวะ อ๋อต้องกดทับเอา อันนี้คือนี่ฮะเป็นนี่นี่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเข้ามาก็กดตรงเนี้ย สุ่มโรงเรียนเนี่ยก็กดตรงนี้ไปแต่ผมสุ่มสุ่มแล้ว อันนี้ก็เป็นรับของแล้วก็ทับรับของเดี๋ยวผมก็ได้รับไปแล้วเหมือนกัน โอ้ก็ขออภัยเสียงรบกวนนะ เนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นที่เสกรถเนี่ยตรงล้อห่วงยางเนี่ย เนี่ยเนี่ยทับทับทับอะไรเนี่ยทับเรียกรถเนี่ยเนี่ยมันก็จะมานะฮะ ก็นั่นแหละฮะ แบบนี้ก็เล่นกันชิวๆนะฮะ อืมชิวๆแล้ว นะ มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยเนี่ยก็ ทับ เอ ที เอ็ม บึ๊บเนี่ย ไป เอ๊ะอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที เอ็ม บึ๊บ ยังให้บัตรเครดิตโอ้ ก็ขอไปเสียงรบกวนนะฮะโอ้ คือไม่ได้ใส่ไม่ได้อะไรว่าใส่หูฟังแล้วก็ไม่ได้พูดไม่ด้วยคือมันมันพังอะนะ เพราะผมก็เป็นคนจนๆคนหนึ่งนะทุกคน ที่ใช้มือถือ <laughs> โหเวอร์โอ้ เกิดเหตุการณ์ประชาชื่นกับอะไรวะ กับกับกับประชาชื่นกับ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 อะไรนี่เหรอลืมแล้วลืมแล้ว ประชาชื่นกับอินอีไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนี่เลยวะ ลืมลืม ลืมลืมช่างช่างช่างมันเถอะ แล้วก็ มันผ่านไปแล้วก็ลืมลืมไปเลยนะทุกคน มันมันก็จะพามาทัวร์แมปนะ นะ ประมาณนี้จุดเกิดก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนเนี่ย เนี่ยจุดขายรวมอะไรเนี่ยอ๋อจุดขายรวมไหน อ๋อจะแบบว่ามีไม้ด้วยนะเนี่ยโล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 ครับโลครับโลครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นผมเปิดเปิดคุยก็คุยตอนแรกแล้วแหละเอ้า อะไรครับอะไรครับใจเย็นใจเย็น อ๋อขายไม้อ๋อเป็นพวกขาย เป็นขายขายอะไรพวกนี้เหรอ อ๋อ ว่าแกอะไร นี่ขโมยรถกันได้ปะ โอ้ยเอ้ยโอ้ โอ้ อ่าถ้าผมทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ คือไม่ไม่ได้มาเล่นนานแล้วก็หลงหลงลืมลืมอะไรไปบ้าง เนี่ย จุดว่าไปวอร์โซนก็กดนี่ไง เนี่ยก็คือบอกมาแล้วนะครับก็ทวนทวนไปนะ ก็ขอทวนไปนะนะฮะ ก็เนี่ยจุดเกิดอยู่ตรงนี้แต่ว่าถ้าใครไปอยู่ตรงนั้น แต่ว่าถ้าใครมาอยู่ตรงแบบว่า เออตรงตรงแถวนี้เนี่ยมันจะมีที่ที่ให้อะไรนะวาร์ปมาอยู่ตรงนี้อยู่ มันก็ต้องต่อยเหมือนกันนั่นแหละ หาเรื่องเลือดเต็มมาให้ให้ไปให้ทุกคนดูให้ไปหาเรื่อง ให้เลือดลดมานอนโรงพยาบาลทุกคนดีไหมเนาะ อืม อ๋อเฟียวเฟียวครับ อ๋อก็เฟียวเฟียวครับเด็กอินทร์นะฮะน่าจะใช่ ท่าเต้นก็มีท่าเต้นท่าอะไรมากมายครับเนี่ย อืมโยโย่ <laughs> อะไรพวกนี้นะ ถ้าต่อยก็นี่เลยถ้านั่งก็จะเป็นประมาณนี้อารมณ์อารมณ์มา แล้วก็ต่อยต่อยต่อยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าถ้ากดแช่ก็จะฟึบอย่างนี้เลยนะ นะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ